สาย Harley Custom ต้องจัดนะครับ Harley Davidson XL 1200C Custom ปี18.19 เลขไมล์ 6,700 ไมล์เท่านั้น มากระท่อ Full Arlen Ness นะครับมาฟังเสียงกันเลย เร้าใจ นี่เลขไมล์ 6,764 ไมล์เลสนะครับ สวยกริบกริบใครหาอยู่ต้องจัดนะครับ เป็นรหัส 1,200 เครื่อง 1,200 นะครับกรองอากาศ Screaming Eagle นะครับ มาดูท่อกันนิดนึง ท่อ Arlen Ness ท่อ full นะครับ 2 วิ่งออก 1 ใหม่สวย สีถังไร้ริ้วรอยมานะครับ ร้านเรา MOTOPAICA คัดสรรของดีของเด็ดมาให้อีกแล้วนะครับป้ายทะเบียนเยื้องข้าง นี่ ใหม่ๆกริบๆตัวเครื่องเงาๆสวยๆนะครับ ใครหาอยู่ต้องจัดบอกได้คำเดียว โคตรใหม่ มาฟังกันเราเปิดไว้เท่าไหร่ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ 439,000 บาทเท่านั้น ใครต้องการซื้อขายแลกเทิร์นเหมือนเดิม ส่งรูปรายละเอียด inbox มาหาแชมป์ได้เลย เดี๋ยวจัดการดูแลให้นะครับ หากใจร้อนกินกลางได้เลย สวัสดีครับ